โอ้ได้ปืนฉีดน้ำใหม่แล้วลูกอุ้ยรถไปไกลให้พ่อดูดิ ยิงไปไกลตรงนั้นอุ้ยโอ้ เดี๋ยวว่าให้ดูว่ามันไกลขนาดไหนโอ้แรงดันสูงเลยเหรอครับอุ้ย เอารดน้ำผักยายอุ้ยไปไกลจังเลย อะไรดีใจไหมครับ ดีใจไหม
เอี้ยว
โอ้
เอี้ยว้
นัก โอ
เอี้ยว
โอ้ยิงไกลจังเลยโอ้ยรดน้ำผักดีลูก รดต้นพริกด้วย ยิงไป
ตรงนั้นด้วย
ต้นนั้นด้วยโอ้ยรดน้ำทั้งวันละคราวนี้ ไปครับดีใจไหมตาม
ดีใจ
ดีใจครับจ้ะ
เลอะเลอะ
รดตรงนั้นครับ โอ้ย
ไม่มา
บอกไม่อันนั้นไม่รดเดี๋ยวมันจะตายของแม่อันนั้นต้นอ่อนอยู่เป็นรดต้นนุ่นที่มันโตๆแล้วใช่ต้นที่มันโตเป็นรดต้นกล้วยพ่อไป เดินเดินเดิน นู่นต้นกล้วยพ่ออยู่นู่นนะ โอ้ยได้กินเป็นนักฉีดน้ำนะครับจะมาทำการรดน้ำแล้วนะครับ โอ้สะพายกระเป๋าน้ำได้เลยต้นนี้แหละตั้งเป้า ยิงมันเลยชิวโอ้ยยิงข้างล่างมันลูกอย่าไปยิงใส่ใบมันยิงข้างล่างมันเดี๋ยวมันจะตายนั่นแหละ ไม่ไปไกลนั่นแหละเป็นไง เป็นไงแม่มัดในคินเป็นคนฉีดน้ำนะโอ้ยรถ ยิ่งกว่ารถดับเพลิงนั่นเนี่ย
เก่งยังเลย
ฉีดให้ทุกต้น ข้างล่างฉีดข้างล่างมันอย่าไปฉีดใส่ใบมันนั่นแหละมันจะได้ดูดซึม โอ้ย
ไปมันตรงนี้
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ไปตรงหลัง
ครับ ไปต้นโน้นด้วยหุ่นนกบินไปแล้วยิงนกด้วย กี้มันบินไปไหนแล้วโอ้ยนายคินจะยิงนกเหรอเมื่อกี้ ไปเดินไปนู่นเอาฉีดยิงไปไกลเลย ชิวดันแรงๆที่พ่อสอนอ่ะ อุ้ย มันไปไกลเลยนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ ให้มันครบทุกต้นโอ้ยดันเข้าดันออกดันเข้าดันออก เฮ้ยหมดยังน้ำหมดยัง ไม่ใช่ข้างหลังอ่ะมันหมดยังเดี๋ยวพ่อไปเติมให้ใหม่ เขย่าดูดิมีเสียงไหม ฉีดลองดูถ้ามันไม่ออกก็หมดแล้วเดี๋ยวพ่อไปเติมให้ใหม่อ้าวแสดงว่ามันใกล้หมดแล้ว แต่เราไปเติมใหม่ป่ะ พอมาทดลองไปเติมใหม่ป่ะ มา เร็ว เติมใหม่ก่อนครับมันหมดแล้วนะ